สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมใน เอ้ยไม่ใช่ก็อยู่กับผม CGG แม็คโคร ในเกม เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอคิดก่อน How to ลุ้นนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมจำไม่ได้ วันนี้มันเป็นเกมดึงกุญแจนะครับ ง่ายๆ เออ อืม อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ถูก
ฝากกดไลค์ด้วย
ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเอาเลย ไปเล่นกันเลยนะครับทุกคน อันนี้มันง่ายมากเลยนะครับทุกคนอ่ะจึ๊บ แค่เนี้ย ฮ่าโฆษณามาบ่อยนะครับ เพราะว่า เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับไปต่อกันอีก โอเค อันนี้ ปล่อยน้ำลงมา อ้าว ไม่ปล่อยล่ะ แล้วจิ๊บปล่อยลงมา อ้าได้ไหมมันตาย มันบักครับ มันบักครับ เอาใหม่เอาใหม่โอ้วันนี้ผมจะมาแนะนำสองเกมนะครับทุกคน ซึ่งมันจะมีอยู่สองเกม จึ๊บ จุ๊บ อ้าว เชียร์ทำไมมันไปไม่ได้วะ อ้าว ไปไม่ได้ อะไรเนี่ย โอ้ย แป๊บนึงนะครับ มาต่อกันอีกครับ โอเค ปล่อยลาวาไปก่อน แล้วก็ปล่อยน้ำตาม แล้วก็แค่นี้แหละครับทุกคน ง่ายมาก นี่มันง่ายจังวะ โอเค ปล่อยขึ้น ไปขึ้นดูตอลีเม ตุคามิโนเอือ โอ้ย มาต่อกันอีกครับ อ่า เราปล่อยมันตกไปครับ ตอนสุดท้าย โคตรชั่วเลยไอ้ที่เป็นเสียงเพลงแม่ผมกำลังดู YouTube ก่อน ดู YouTube นะครับ ไปเราว่าไปก่อน ละลายไปกับสายน้ำเรสินะแกนะ โยดิโยเดียว นี่มันเรื่องคนละเรื่องแล้ว นี่มันหน้ามันเรื่องโจโจ โอ้ยแป๊บนึงนะครับทุกคนมัน โอเค อืม อันนี้ก็ประมาณว่า อ่า ปล่อยใส่อีนางนี่ให้ตุ้ยเออ อันนี้อาจึ๊บ ไปถึงแล้ว อ้าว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  โอเค อันนี้ คือปล่อยให้มันตายแล้วค่อยด่าลงมา เฮ้อแตกเลย เดือ หืม คือ เออคือ กัดจักจวก เออ ได้ดาบแต่แตก <laughs> ไปเกมต่อไปเลยครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันเลยครับ เราก็อยู่ใน สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม CGG แม็คโครอีกแล้วนะครับ อยู่ในเกมเอเลี่ยน คือผมเป็นคนชื่อนี้มันก็เลยเจอนะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตานะครับทุกคน
きっとこの夏は充実
หน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
噂の Dreaming Girl 忘
โอเคมาเล่นกันเลยครับ ก่อนแรกเราต้องฆ่าปีศาจ คือรวมๆมันจะมีพวกตั้งแคมป์ที่มันจะมีตัวมาฆ่าเรา มันจะมียักษ์หมีแล้วก็สัตว์อื่นๆที่จะฆ่าเราได้ อย่างเช่นไอ้ไฮยักษ์ส้นตีนนี่ เออ เรียกพวกมาฆ่ามันเออ คือมันจะมีหลายแบบมากเลยนะครับทุกคนเราสามารถเป็นตัวอะไรก็ได้แต่เราต้องไปโหลดนะครับทุกคน กินเวลาไปโคตรนานเลยครับทุกคน ฮ่ามันฆ่าตาย เฮ้ยกล้าฆ่าน้องฆ่ากันเหรอแกจงตายซะเจ้าไฮยนะ ไอ้ไฮยนะ เออเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย ตายสักที คราวนี้ก็ทำวิธีเรียกเพื่อนอ่ะมวยมวยมวยซักกะกวยกวยมวยเบอร์ปลวยปป่วย หำมวยหำมวย เฮือเฮือหำมวยหำมวยปลวยปลวยหำมวยหำมวยปลาปลา อะปลูปลีปลีปลาม คนเลือกละ โอเครอเพื่อนมาเกิดตรงแท่นอะปลวยบมวย ว้าวหมุนตัวหมุนตัวกระโดดหมุนตัว ฮัสปุ๊บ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 ชึบปุ๊บปุ๊บ ไปไม่รอเพื่อนดีกว่า ขาอือ ไม่ฆ่าดีกว่า เราจะไปผมจะไปพาดูสัตว์ประหลาดที่มันสามารถฆ่าเราได้กันนะครับทุกคน นี่ไงไอ้คิงคองตัวนี้ ฉันจำได้ ฉันฆ่าแกไม่ได้แต่ตอนนี้ฉันจะฆ่าแกได้ด้วย ให้ฉันโอ้ยนะมัน แกขึ้นมาบนนี้ไม่ได้เราควร ตีมันจากด้าน ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนตายไปแล้ว จ้าไม่เคยที ตีมันจากด้านบนก็ไม่ได้ด้วย มีตรงไหนขึ้นไหมวะ ตรงนี้ขึ้นได้ไหมโอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้ยความซวยอีกแล้ว ไอ้ตรงนี้โอ้ยขึ้นไม่ได้อีกโอ้ยโอ้ยขึ้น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 อุ้ยกระโดดข้าม ทุกคนสงสัยไหมครับไอหินอันนี้มันรูปเหมือนอะไร ผมไม่ขอพูดเดี๋ยวกว่าเดี๋ยวติดเหลือง โอเคขึ้นมาได้แล้ว ตีไม่ได้แฮะ แต่ก่อนมันตีได้ไม่ใช่เหรอ เอ้ยโดนตีอีก นี่ครับมียักษ์เชรคด้วยยักษ์เชรคที่มันเต้นอยู่ในอุโมงค์ <laughs> อะชืบอะชืบจุกครับจุก จุกครับจุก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 หลบ ไปหาเจ้าริงคิงส้นตีน แล้วก็รอตีมันเออ ช่วยกันตีมันเพื่อนมันหิวเลือดได้ด้วย เยอะเยอะเยอะอ่ะโดนอีก ปล่อยให้ลิงมาฆ่าเพื่อนของเรา มาดิไอ้ลิงกิงคองตัว ตัวฮัมปรัมปะป่วย ไม่มันบุย เยอะเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไม ไอ้ไอ้ลิงไอ้ไอ้ลิงเตี้ยเอ้ย เอ้ยจะลงมาตรงไอ้นั่น มาสิไอ้เจ้าลิงตัวใหญ่ มาเลยครับมาเลยครับอืมมาเลยครับ มาเลยครับมันล่อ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  มันล่อ โอเคขึ้นมาตรงนี้ลิงไม่สามารถขึ้นได้ เราจะล่อตีมันจากตรงนี้นะครับทุกคนมันจะติดปัก ฆ่ายากฆ่า ตีตูดมันเออเออ เพื่อนอย่าไปตีมันเรากำลังตีอยู่ อืมตีตีเด็กดื้อ
งานเข้าอีกแล้วสำหรับนักร้องลูกทุ่งอินดี้นักร้องสาวคนสวยของไทยหนุ่มๆอาร์มชุติมาแสงดาวครับตอนนี้เมื่อวานวันที่ฮอต
ตายสักที
ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์รูปตัวเอง
ตายแบบท่ายากครับทุกคน
พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆและได้ใจความว่าโสดซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์
ผมจะไปหมู่บ้านกันครับทุกคนผมจะไปบุกหมู่บ้าน
ชมในความสวยของสาวอาร์มกันอย่างมากมาย
ก่อนจะไปบุกหมู่บ้านหรือบุกในเนี่ยจะต้องรอพวกพวกก่อน
แต่เหมือนเพราะความโสดของเธอ ที่ประกาศออกไปนั้นเกิดมีดราม่าก็เป็นได้
ผมจะบอกเอ่อที่นะครับทุกคน
เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ดราม่าของสาวอาร์มว่า
ที่มันก็จะมีรูปปั้นแล้วก็
ก็เห็นโสดตลอดเวลา
แท่นบูชานะครับทุกคนแล้วก็จะมีสุสานมีซอมบี้ด้วยครับทุกคน
ไม่มีตอนไหนไม่โสดเลยนะคะ มาเป็นตลอดเกือบสามปีพอทำนมมาแล้วทิ้งเขา
อันไงรูปปั้นอีกอันหนึ่ง
คงลงเอยด้วยกันแฟนๆกันนั่นแหละที่ดูออก
ซึ่งแต่ละที่ที่มีเต็นท์พวกนี้มันจะมีสัตว์ที่สามารถฆ่าเราได้
บางทีอาจจะกินกันนานแล้วด้วยคงตั้งแต่พามาอยู่บ้านเดียวกันมั้งคะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เพื่อนจะเกิดขึ้นมาโอ้เกิดขึ้นมาสักที
สงสารด้วยกันมาแล้ว ถ้าไม่งั้นคงไม่เอาเข้าไปอยู่ในบ้านเดียวกันหรอกค่ะแล้วมาบอกว่าโสด
รออีกตัวหนึ่ง ฉันสามารถฆ่าเจ้าถิ่นตรงนี้ได้เอาเพื่อ
เห็นทีทั้งผู้ชายและคน เยอะไหมคะงานโคตรเจ้าชู้เลยอาร์มนี้มีคนคุยแล้วคงแอบแซบกับคนอื่นอีก
ฉันเก่งไหมล่ะเพื่อนๆไปบุกหมู่บ้านกันเพื่อนๆได้เวลาบุกหมู่บ้าน
หลังมีคอมเมนต์นี้ออกไปได้ไม่นาน
ผมจะบอกให้ว่าแท่นบูชาตรงนั้นมันมียักษ์ตาเดียวอยู่
สาวอาร์มก็ได้ลบคอมเมนต์นั้นไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งมันผอมกระหล่องมากซึ่งไอตัวนั้น
ล่าสุดท็อปมซอได้ออกมาเคลื่อนไหว
มันตีอย่างแรงครับทุกคนเราตีแทบมันเราตีมันแทบจะไม่เข้าเลย
ลบรูปตัวเองผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่าเจอคนเด่นคนดีคงลืมก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาเม้นให้กำลังใจกันเพียบเช่นกัน
ผมจะพาไปดูสุสานก่อน นั่นครับสุสาน โอ้ยมันจะมาไล่กูทำไมไอ้เอ้ยไอ้ทหาร พวกเราตีมันย่อ ไปดูกันครับทุกคน เออรึบปุ๊บปุ๊บเข้าไม่ได้เหรอ เออไอตรงนั้นมันเข้าได้ มันมีหมีด้วยนะครับทุกคนที่สามารถฆ่าเราได้ ซึ่งผมก็ไม่สามารถฆ่ามันได้เหมือนกัน มันฆ่ายากนี่ไงครับซอมบี้อืมอยู่สุสานแล้วเก่งมากเหรอ อุ๊ยจะ อืมจะหนีไปไหนผมจะบอกว่าพอมันเลื่อนน้อยมันจะเดินหนีเราครับทุกคน นี่ครับสุสาน อุ้ยอย่าไปสู้กับมันนะเพื่อน เรากลัวมันนี่เดี๋ยวเราไปสู้หมู่บ้านคนเดียวเดี๋ยวเราตายนะ ช่วยสู้เพื่อนดีกว่า เพื่อนจะได้ไปเลิกตีมันสักทีเพื่อนเลือดร้อยแล้วนั่น เลือดน้อยมากเออนั่นแหละเพื่อน เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงทำไมพวกเราจะไปหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ ไปล่อหมีก่อนล่อหมีเล่น เฮ้ยเอเม เอาดิเอเม เบื่อตีไก่ยังโดน มึงจะไปตีมันทำไม โอ้ยเพื่อนโอ้ยไอ้เพื่อนไม่รู้เรื่องหาเลย ไปหมู่บ้านกันครับทุกคน ขึ้นหินก่อนแป๊บนึง
คือทำมาก่อนแล้วค่ะ แล้วก็มาทำตาปีที่แล้วทำตาปีนี้มาทำหน้าอกค่ะ จริงๆแล้วเป็นเป็นเหมือนเป็นความฝันตั้งแต่เด็กด้วย ว่าเราอยากสวย perfect
กูไร
มาเห็นตาก็อยากทำตาแล้วทีนี้พอถ่ายน้ำนั่นนี่มันเหมือนเป็นจุดบกพร่องของเรา ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาถ่ายมันก็ต้องยัดกระดาษทิชชู่เยอะๆเยอะๆทีนี้เวลาเหงื่อออกมันก็แฟบลงค่ะ
มีใครอีกไหมที่จะมาประลองกับข้า
มันก็แฟบลงเหมือนเดิมก็เลยลำบากนิดนึงทีนี้หนูก็เลยอาจตัดสินใจหนูก็ปรึกษาผู้ใหญ่หลายท่านก็เลยบอกว่าโอเคงั้นทำดีกว่า ค่ะ
มานี่อย่าไปยุ่งกับพวกฉัน
อืม
ไล่มันเพื่อนไล่มันออกไป
เหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะมโนเพ้อ อกหักก็เพ้อดีใจก็โพสต์ยินดีนั่นนู่นนี่ อะไรประมาณนี้
ไปถล่มหมู่บ้านกันเพื่อนนะ
ใช่รับจ้างทั่วไปด้วย ใช่ใช่ วิถีชาวบ้านเลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะก็คือช่วยพ่อแม่ทำนาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยกปุ๊บจุ๊บ ฆ่าไก่
ไปยืมว่าเขามาเล่น
เออนั่นแหละ
ช่วงสิบห้าค่ะ อ๋อก็แป๊บเดียวค่ะ ใช่ แต่ว่าไม่ชอบร้องเพลง ทุกอย่างเริ่มมาจากการที่เราชอบร้องเพลง
จึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ๊บปึ๊บปึ๊บ อะจึ๊บฟือ
มีความสุข บ้านๆไม่ได้เดือดร้อน
จึ๊บจึ๊บอืม
บ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
นี่ ฆ่ามันพวกเพื่อนฉันจะไม่ปราณีพวกแก ว่าพวกแกทำอะไรไว้กับฉันรู้ไหม <laughs> เข้ามาเข้าไปฆ่าเข้าไป ฉันเป็นคนใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้คารพคำนับฉันและฆ่ามัน
ทำแคนบ้างอยากลองแต่ง
ขึ้นไปบนหลังคาบ้าน อ่าตกอีก
แค่อยากลองแค่นั้น
ขึ้นบันไดไม่ได้
แต่บอกความทักเอา
อุ๊ยจึ๊บอ่ะปึ๊บโอ้ยขึ้นไม่ได้
ร้อยล้าน เพลงแรกเพลงแรกเพลงแรก
อ้าวฮู้ขึ้นได้เนี่ย สู้ เฮ้ยโย่ what's up นี่ค่ะค่ะอืมอืม
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ น้องๆจะได้ดูก่อนใครเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน นะครับ
มีความสามารถนะแต่งเพลงด้วยแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคน